กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซองชะนีป่า บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยเฒ่าแม่เพิ่นกำลังนั่งพิงไฟย่างมันอึกกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โอ้
ใช้โทรศัพท์นะ
เฮาก็ต้มปลาป่นนำ เฒ่าแม่ก็นั่งพริกมันอยู่
ย่างมันว่าจะลงจังหันนั่นแหละ
เฒ่าแม่เพิ่นสิลงจังหันว่าสัญย่างเอามันก่อนเพิ่นว่า ปิ้งเอา
มื้อนี้แม่ยายจื้นใส่ธรรมะข้อหนึ่งเนาะ
แม่ยายจื้นแสนธรรมะก่อนนั่น
หมู่จิตพยาบาทเฮาบ่ต้องจิตพยาบาท หมู่โกรธเฮาสั่งเฮาเฮาก็บ่ต้องสั่งหมู่ เฮาอยู่ซื่อๆใครอยากสร้างก็สร้างเถิดแม่ยายจื้นขอ สงบลงใจพี่น้อง ป้าที่โทแม่ยายจื้นจะมาสร้างเป็นแท้นี่บ่ได้นึกบ่ได้พันเลยพี่น้อง
อันยังใส่ผ้าถุงคือใส่นั่นน่ะ
เอาหัวลงแต่หัวแรกก็ใส่ถึงอยู่
ทั้งหัวมันได้ไหนยาย <laughs>
แต่หัวแรกก็ใส่ถึง
ยายจื้อ อันนี้ไปนิบมาไปนิบตีนมันขึ้น
นี่ มันนอนขึ้นนี่แล้ว
<laughs>
<laughs> นอนขึ้นนี่แล้ว เกือบแม่ยายจื้นลงวัดเลยเด้นี่เด้ มา จิงโช ต้มปลาพี่น้องต้มปลาปลากัดตัวบ่ได้ใหญ่ปานใด
บ่แม่นได้แล้วบ่แม่
น่าใช้แหละจอง
ตักบ่ดูแม่
สิตักเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ยปลากะจังน่าใส่
เป็นไง มีแต่อันหัวเสียงไข่
นี่เด้ขล่อนขแลน เบิ่ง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 แม่ยายจื้นจื้น
<laughs>
เอ้ยมันเปื่อยแล้วได้
เป็นไงยาย เปิดกระโปรงหน่อยแหละ นี่จืดแล้วก็สิปรุงพี่น้อง ปรุงกระลวกผักเลย
พวงแหละมา
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยแดดหากำลังขึ้นเนาะ เพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อพี่น้องเบิ่ง ชีวิตประจำวันยายจื้นสนีครอบครัว อยู่แบบครอบครัวบ้านนอกบ้านนาเฮาแหละพี่น้องนี่ ยายจื้นพลังผัก
กินหยัง กินหยัง
พลังผักสิมาลวกพี่น้องเอ้ย
ผักมันก็สิมีหลายอย่างอยู่ดอกหังจักผักอีหยังแหน่
แม่นรวมผักรวมเม็ด
หมากสไลด์แหน่หมากกระซิ่วแหน่
หมากสไลด์แล้วก็ดอกหมากอื้อดอกหมากอื้อกับผักตำลิงแม่ใหญ่จื้นเพนเอามาลวกกินกับป่นพี่น้องเอ้ย
นี่
<coughs>
ใส่น้ำไปนิดหนึ่งพอแล้ว
แม่นให้น้ำผักออกเนาะ
สวย
ยามแล้งก็สิเป็นแบบนี้พี่น้องแห้งแล้ง นะโตแม่ใหญ่สิล้างหมักแตงอีกพี่น้องโป
ก็
โปดแม่หุกแน่หมักแตง <laughs> มันเกลือขี้ดินอยู่ กับพี่น้องแม่ใหญ่ล้างหมักแตง
อยากโมงแต่หาหมอเนี่ย
นี่
เอาบอก
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ป่นปลาดุกน้อยสับปะเมอนี่แหละ เพราะว่า อยู่ทางน้องซิโน่เพิ่นโดดน้องเมื่อน่ะเนาะเพิ่นก็เอาเลยเอาไห มาก็ยังค้างไว้ก็ยังบ่ได้ป่นดอกหาก็บ่ป่นเช้าพี่น้องเอ้ย
บ่ล้างดีปานใดก็ได้ดอก
เป็นได้แม่
มักแตงนั่นมันบ่ได้มีหยังบ่ได้ฉีดยมบ่ได้ฉีดยา
ไปหัวบ่นอนจะคอยอยากไปเมื่อคืนนี่ ได้ลูกเลย
หาหมอให้เขามาเอา
อาเนย วุ่นวุ่นนี่แม่ใหญ่จืดเรากำลังสิตากออกพี่น้องเอ้ยเราลวกจักหน่อย
โอ้ยเฮ็ดจังใดเด้
โอ้ อะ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 โอ้ <laughs>
เฮ็ดดีเด้อสิลงวัดสิบ่ได้ ได้
ใหญ่จืดอู้ยพี่ลึกเนาะพี่น้อง มันสิลวกเพิ่นนั่นแล้ว แม่น้องอเนยกำลังสิ
สบายดีพี่น้อง
ป่นปลาพี่น้อง
ป่นปลา
ปวดมักแตงน้อยก็เต็มกับซาม สวยกันเห็ดอยู่เห็ดกินพี่น้องเอ้ย แต่ไม่อยากจืด
อันนี้สิปิ้งให้ร้านก่อนข้าวต้มนี่
ปิ้งข้าวต้มให้หลานเพิ่นนะ
ปิ้งข้าวต้มก่อน
จะในหลานสาวเพิ่นมาน้องกิกกี้น้องบุมบี้พี่น้องเพิ่นมาโรงเรียน
มาไปโรงเรียน
เพิ่นมาโรงเรียนแล้วก็ มื้อนี้วันจันทร์พี่น้องเอ้ยตอนเช้าวันจันทร์วันที่เท่าใดเนาะมื้อนี้เนาะ
จังเด้
ตอนเช้าวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อเดือนมกราเดือนกุมภาพันธ์
ที่หาบอก
เดือนนี้เดือนแห่งความหักเด้อ
ผู้ใดมีความหัก จงทำดีไว้
โอ้ยายจืด
ให้มีความหัก ไม่อยากจืดบ่
<laughs> ยัง ไม่ยายจืดว่ามีความหัก มีความหักก็มีความหักคู่คนแหละเนาะพี่น้องหักพ่อหักแม่หักเอื้อยหักน้องหักเบิดละแหละ
มีความหัก
ความหักเป็นสิ่งที่ดี อย่างนี้แหละ
แม่น มีความหักหักพี่หักน้องหักบ้านหักเมืองหักตัวเองก็คือหักผู้อื่น
หัก หัก FC ทุกท่าน
หักผู้อื่นก็คือหักตัวเองให้มีความหักหักญาติพี่น้องหักไปเบิด
แม่น
บ่ได้หายและก็บ่ได้โกรธบ่ได้เครียดบ่ได้สั่งญาติพี่น้องเด้อค่ะ FC ทุกท่าน
หัก FC นำ
FC ทุกท่านอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไสแม่ยายจื้นก็ฮักผู้ใหม่ผู้เก่าผู้ใดบ่ทันหูจักแม่ยายจื้นก็ฮัก
ผู้อยู่ ผู้ใหม่ผู้เก่า
ผู้ใดสั่งแม่ยายจื้นแม่ยายจื้นก็ฮั
นะ <laughs> หมายความว่าแนวนั้นหักเบิด
หักเบิดแม่ยายจื้นบ่สั่งไผแม่ยายจื้นขั้นเกียรติขั้นสั่งแม่ยายจื้นยันไปอุบาย สิไปลงนรก
อุบายก็คือนรกนั่นแหละพี่น้อง
อุบายคือนรกพี่น้อง ถ้ามีความหายความโกรธเขาอยู่ซื่อๆโอ้ยเขากายทางอยู่โอ้ยสั่งดิอันนั้นก็ไปลงนรกแล้วพี่น้อ
แม้แต่คิดสร้างก็ลงนรกแล้วพี่น้อง
ง แม้แต่คิดสั่งก็ลงนรกพี่น้องแม่ยายจื้นบ่สั่งไผเลย ไผจากมาด่าก็ตามแม่ยายจื้นสิบ่
ครับ บ่แบบว่าเฮาก็ปล่อยใจแบบธรรมดา
ปล่อยวางจ้าค่ะพี่น้องจ้าค่ะ
ธรรมดา
มีไผมาด่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
เออเว้าพื
จักขะก็คือปล่อย้วาง
นเว้าพื้นให้ธรรมะเนาะ
แหน่ธรรมะ
แม่ยายจื้นจ้าค่ะแม่นไผสิเว้าหยังแม่ยายจื้นก็บ่เที่ยงแล้วแม่ยายจื้นนั่นฮู้จักแล้วฮู้จักศีลจักธรรมฮู้จักบาปจักบุญฮู้จักนรกมีจริงสวรรค์มีจริงเด้อพี่น้อง
แม่นแม่ใหญ่เราไปธรรมะตลอดพี่น้อง
หูก็บ่แม่นหูเฮาตาก็บ่แม่นตาเฮาผมก็บ่แม่นผมเฮาแขวก็บ่แม่นแขวเฮาเนื้อหนังเฮาก็บ่แม่นของเฮาถ้าเฮาบอกได้มันถ้าว่าเป็นของเฮาถ้าเฮาบอกได้สิบ่ให้มีเฒ่าและสิบ่ให้มีแก่ผมก็สิบ่ให้มันงอกนี่เฮาขอมันบ่ได้เลยพี่น้องผมเอ้ยอย่างงอกเด้อขอคำเดียวมันก็ยังบ่ให้บ่ได้ก็ยังงอกคือเก่า
แม่นยังเอาคือเก่า
มันบ่แม่นของเฮา ปาดอันนั้น
เต้าพี่น้อง
เบิ่งเอาจ
แม่ปลาบักแตงนะใส่นะแม่
านมา จานมาปาดมาแกง
ปลาบักแตง
เอาเล็กกีบมาน่ะสิยิบพักนี่
ปลาบักแตงใส่กันกับผัก
จานกับจานที่เคยใส่แหละจานที่บัวนะอามา
แม่จืนกำลังแต่งเนาะ โมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ในประเทศและต่างประเทศ
แซ่บอยู่บ่
ป่นนี่ใส่ถั่วก็ได้ป่นนี่
หมักแตงกับแม่น้องอเนยเพิ่นปลูกเองพี่น้องเอ้ยใส่แต่พุ่นขี้งัว บ่ได้ฉีดยมฉีดยาดอก มันก็เลยเป็นหมากคลอนแค่แลนนะพี่น้องเอ้ย
แนวมาจากที่มาแกงขี้ไก่
โอ้มันก็เลยเป็นหมากคลอนแค่แลนหมากน้อยๆแน่
มาแกงขี้ไก่เบิดใหญ่ซำนี่จ้า
ๆบ่ยายจื้น
แม่น
เออ
โอ
ใหญ่กว่านี้มัน้ก็แก่เนาะแม่บ่แซ่บ
เออ
แกงขี้ไก่เบิดใหญ่ซำนี่
อืม
ใหญ่กว่านี้หาได้บ่มีแล้วจ้า
<laughs> ยายจื้นหาได้บ่มีแล้วจ้า
พอกันที เดี๋ยวนี้แม่ยายจืน
โอ้ เสียงล่ำอยู่ว่อนๆพี่น้องเอ้ยี
ร บจากไปที่ใด ว่าสิไป ลอโคกไม่นาน ขอบอกเลยนะ วาสนาของแม่ใหญ่จืน ตื่นเช้ามา
หืมไผเฮ็ดหยัง อยู่ลมมันก็ควก
ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดเวียกทำกิน ก่อนสิตื่น ต้องบืนนอไป เสียก่อน
แม่จื้นพี่น้อง
ไปส่องเบิ่งหัวเบิ่งสว
เมื่อนี้แล้วเมื่อนี้ ล่ำแต่เด็กได้เมื่อนี้
นเบิ่งอันนั้นและเจ้าอันนี้ โชคดีเด้อท่านพวก FC นอเจ้าถูกทาน ต้องเหตุให้หน้าบานบาน จังบ่เท่าจังบ่แก่
อ๋อเพิ่นให้เฮ็ดหน้าบ้านๆจังบ่เฒ่าบ่แก่
ให้ใจดีไว้ อย่าเป็นคนนอเจ้าโกรธไผ ถ้าบ่มีจิตใจ พยาบาทมันก็บ่แก่ เบิ่งหน้าใสๆแม่ใหญ่จืนก็บ่ได้หาย
หน้าใสๆ
บ่มีจิตพยาบาท บ่ได้เจ้านาโกรธคน อยู่เฉยๆทั้งลูกเคยนอย่ามาว่าโห
<laughs> ลูกเคยย่างผ่านพี่น้องเอ้ยอย่าจืดตาเสียกซะเลย
อย่ามาเลี้ยวเบิ่งเท่าตอนนี้นะกำลังร้องเพลง
อยู่ปอก
โยกมือบายบายแม่ยายจืนเพิ่นสิลงห่านก่อน
ที่ลงหาแล้วว่าซั่นพี่น้อง
พอจบไปเท่านี้ คลิปไหมจังพอกันเด้อ
แม่จืดบ๊ายบายพี่น้องแม่จืดลาคลิปไฮซนี่นะ คลิปนี้ฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ส่องสนีป่าในเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อจ้า
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ คลิปนี้ฮะก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดี